ก็ก็นำมือครับของกรมปศุสัตว์เองเรารับผิดชอบในเรื่องของการระบบการผลิต รวมถึงในส่วนของทั้งต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำนะครับ ในระบบการผลิตที่ต้นน้ำเนี่ยเราก็คือมีการให้ความสนใจกับการผลิตสัตว์ที่ปลอดโรคแล้วก็มีเรื่องของการผลิตสัตว์ที่จะมีปลอดสารเคมีต่างๆนะครับแล้วในส่วนของกลางน้ำเนี่ยเรื่องของโรงฆ่าสัตว์ในระบบของการโรงฆ่าสัตว์ที่จะนำไปสู่การผลิตเป็นผลิตภัณฑ์เราก็ต้องมีการตรวจสอบป้องกันโรคที่มาในช่วงระหว่างของการฆ่ารวมถึงเอ่อเมื่อเข้าไปสู่ในระบบของการผลิตเป็นผลิตภัณฑ์แล้วเนี่ยระบบโรงงานก็ต้องมีการตรวจประเมินความเสี่ยงนะครับรวมถึงการสร้างระบบมาตรฐานต่างๆในการผลิตซึ่งถ้าจะแยกแล้วเนี่ยในส่วนต้นน้ำเนี่ยที่เป็นฟาร์มเราจะมีการขึ้นทะเบียนฟาร์มแล้วก็มีการประเมินและเกิดการรับรองเป็นฟาร์มปลอดโรคทางระบบของ จี เอฟ เอ็ม และระบบของ จี อาร์ เอ พี นะครับในส่วนของตรงนี้เนี่ยการดำเนินการต่างๆนอกจากนี้แล้วเราก็จะมีการใช้เทคโนโลยีนะครับในการส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ยมีการเป็นเกษตรกรอัจฉริยะนะครับที่จะได้เอาเทคโนโลยีต่างๆมาช่วยในการผลิตเพื่อให้ฟาร์มเหล่านั้นเนี่ยมีการลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มผลผลิตรวมถึงลดผลกระทบที่ต่อสิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับในเรื่องของการดำเนินการเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เรากังวลก็คือเรื่องของโรคนะครับเพราะโรคระบาดเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันมีการพัฒนามากยิ่งขึ้นเรามีการใช้ยานะเข้าไปเพื่อในการควบคุมหรือในเรื่องของการรักษาถ้าเราใช้เยอะมันก็จะเกิดผลกระทบก็คือเรื่องของการดื้อยานะครับซึ่งเป็นปัญหาอย่างมากที่จะส่งผลกระทบต่อชีวิตของทุกคนในในสังคมนะครับปัญหาของการดื้อยาเนี่ยเราทางกรมปศุสัตว์เองเรามองว่าสิ่งหนึ่งที่จะลดได้ก็คือเรื่องของการใช้วัคซีนที่เป็น autogenous คำว่า autogenous หมายถึงอะไรมันหมายถึงเรื่องของการนำเชื้อที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยเอามาดำเนินการศึกษาวิจัยแล้วก็มาจัดทำเป็นวัคซีนแล้วก็ไปใช้ในฟาร์มต่างๆเพื่อให้มันตรงจุดนั่นทำให้ลดปัญหาเรื่องของการใช้ยาปฏิชีวนะลงรวมถึงจะสร้างให้ตัวของเกษตรกรเนี่ยได้มีการพัฒนาความรู้ความสามารถมากยิ่งขึ้นในเรื่องของเกษตรอัจฉริยะอย่างที่ผมได้กล่าวเรียนไว้เมื่อกี้นะครับเกษตรกรต้องรู้จักที่จะดึงเอาเรื่องของเทคโนโลยีเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอ ไอ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยจะมี เอ ไอ ระบบต่างๆเข้ามารวมถึงแอปพลิเคชันในการการวิเคราะห์การเลี้ยงภายในฟาร์มว่า โครงสร้างของ การจัดการด้านอาหารท่านเป็นอย่างไรนะครับ ข้อมูลข่าวสารทั้ง Big Data ต่างๆที่ ทางทั่วโลกรวมถึงนำมาใช้ในการยุคในฟาร์มท่านมันมีความแมทชิ่งกันมากน้อยแค่ไหน นอกนี้เราอาจจะต้องใช้เอ่อ ไอ โอ ที Internet of Things นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องมือที่จะมาช่วยที่จะทำให้ท่านตรวจสอบสภาวะของสัตว์ โดยใช้เซ็นเซอร์ต่างๆเช่น ตอนนี้อุณหภูมิภายในโรงเรือนเป็นอย่างไร มี การกินอาหารมากน้อยเพียงใดนะครับซึ่งนี้ก็จะเป็นที่ทำให้เกษตรกรเมื่อนำมาใช้เลยจะสามารถคำนวณประสิทธิภาพของการผลิตภายในประเทศได้ได้ภายในฟาร์มตัวเองได้นะครับ ก็จะเป็นการช่วยลดต้นทุนได้ เอ่อปัจจุบันเนี่ยมันมีเรื่องของเทคโนโลยีเกี่ยวกับการใช้พลังงานทดแทน นะครับ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยลดต้นทุนได้เช่นเรื่องของ เอ่อ พลังงานธรรมชาติแสงแดดก็จะมาทำในเรื่องของเอ่อเป็นโซลาร์เซลล์ เพื่อจะใช้พลังงานในการ หรือแม้กระทั่งใช้ การจะเอานำมูลสัตว์ต่างๆมาทำเป็นการผลิตพลังงานเพื่อเพื่อไปใช้ในการดำเนินการ ทั้งจะเป็นการลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม รวมถึงจะทำให้เพิ่มประสิทธิภาพของการทำงานของภายในฟาร์มนะครับ นอกจากนี้แล้วในการดำเนินการต่างๆ พอเราลดผลกระทบจากฟาร์มแล้วแบบเป็นเรื่องของพลังงานสีเขียวที่ผมได้จัดเลยไปแล้วเนี่ย มันก็จะต้องไปเพิ่มประสิทธิภาพ ครับ ในส่วนของปัจจุบันมันจะใช้โปรตีนจากแหล่งพลังงาน นะครับเช่นโปรตีนจากตัวของแมลงต่างๆเพื่อจะมาลดการใช้ โปรตีนที่มาจากพวก ปลา หรือลดการใช้ถั่วเหลืองลงซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้เกษตรกร นอกจากจะได้ลดต้นทุนแล้วก็ยังเพิ่มประสิทธิภาพของการผลิตมากยิ่งขึ้น ดังนั้นข้อมูลต่างๆเนี่ยเกษตรกรต้องเข้าใจ นะครับพอเข้าใจเสร็จแล้ว ทางหน่วยงานของกรมปศุสัตว์เองเราจะเข้าไปส่งเสริม เข้าไปให้ความรู้และติดตามเพื่อจะทำให้การดำเนินการของฟาร์ม มีความเที่ยงตรงมากยิ่งขึ้นแล้วก็สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นครับ เมื่อเราได้จับต้นทางมาแล้วเนี่ย ต้นทางที่ผมกลับเรียนแล้วว่าฟาร์มจะต้องเป็นฟาร์มมาตรฐานเป็นฟาร์มที่ปลอดโรคแล้วก็เป็นฟาร์มที่มีการเคลื่อนที่แบบผม หลังจากนั้นแล้วเนี่ยในส่วนของการที่จะขนส่งเคลื่อนย้ายต่างๆเราก็จะมีระบบในการตรวจติดตามนะครับก่อนการขนส่งเนี่ยสัตวแพทย์ผู้ควบคุมฟาร์มก็ดีหรือสัตวแพทย์ของกรมปศุสัตว์นะครับในกรณีที่ฟาร์มนั้นคือฟาร์มรายย่อย ก็จะได้รับการตรวจสอบว่าสัตว์ท่านสุขภาพดีนะมีการเคลื่อนย้ายอาจจะต้องมีการติดตัวของ การติดตามเพื่อให้สามารถจะตรวจสอบย้อนกลับได้ว่าสัตว์ที่เคลื่อนย้ายไปเนี่ยมันเคลื่อนย้ายไปที่ใด ไปผลิตเข้าโรงฆ่าผลิตเป็นอาหารอย่างไรนะครับ เมื่อเรามีการตรวจสอบต้นทางแล้ว มีการขออนุญาตเคลื่อนย้ายโดยใช้ปัจจุบันกรมปศุสัตว์มีการใช้ ตามพัฒนาระบบของ e-tracking นะครับในการติดตามเคลื่อนการเคลื่อนย้าย เพื่อให้สามารถตรวจสอบสินค้าที่นี้ไปถึงที่ใดบ้าง มีการเอ่อพอไปถึงที่โรงฆ่าแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งจะต้องมีการตรวจสุขภาพสัตว์โดยของสัตวแพทย์หรือผู้ที่ตรวจคุณภาพที่โรงฆ่าเนี่ยจะต้องตรวจสอบโรคก่อน แม้จะมีการเติมการจากต้นทาง เพราะฉะนั้นตัวของ e-tracking ก็ดีหรือตัวของระบบการเนี่ยมันก็จะทำให้ผู้ตรวจสอบที่โรงฆ่าเนี่ยมั่นใจมากที่สุดแต่เมื่อดำเนินการเข้าสู่โรงฆ่าไปแล้ว เนื้อที่ผ่านการตรวจประเมินจากทางสัตวแพทย์หรือผู้ตรวจเนื้อเนี่ยได้รับการยืนยันรับรองและไปสู่ระบบการผลิต ในตัวของโรงงานที่เป็นตัวที่ผลิตของผลิตภัณฑ์ต่างๆ มันก็ต้องมีระบบการตรวจสอบไม่ว่าจะเป็น เอช เอ ซี ซี พี การประเมินความเสี่ยงของจุดวิกฤตในต่างๆ ซึ่งจะต้องมีการรับรองและการประเมิน ทางกรมปศุสัตว์เองก็อาจจะต้องเข้าไปดำเนินการเป็นส่วนหนึ่งในการตรวจสอบรับรองต่อไปนะครับ ปัญหาของการดำเนินการที่จะต้องทำในตัวของแหล่งผลิตที่เป็นผลิตภัณฑ์ก็คือเจ้าหน้าที่หรือบุคลากรต่างๆจะต้องมีการตรวจสุขภาพตนเอง มีการประเมินความเสี่ยง มีการตรวจโรคต่างๆและมั่นใจว่าผู้ผลิตจะไม่นำเชื้อลงไปปนเปื้อนในผลิตภัณฑ์นะครับหลังจากการผลิตสองคือตัวระบบโรงงานเองจะต้องมีการใช้เครื่องมืออุปกรณ์ที่ปลอดโรคมีระบบของการฆ่าเชื้อภายหลังการดำเนินการใช้แล้วอย่างสม่ำเสมอแล้วก็มีระบบการตรวจเช็คต่างๆเพื่อสร้างความมั่นใจว่าสินค้าที่ผลิตมาเนี่ยมีความปลอดภัยไม่มีการปนเปื้อนจากสีสารเคมีต่างๆบนเชื้อโรคนะครับเมื่อระบบที่ต่างเนี่ยมันครบถ้วนสมบูรณ์จึงจะทำให้เราสามารถที่จะยืนยันได้ว่าสินค้าที่ผลิตมาตั้งแต่ต้นทางกลางทางและมาถึงปลายน้ำเนี่ยมีความปลอดภัยต่อผู้บริโภคเอ่อต้องดูครับไอตัว autogenic วัคซีนเนี่ยมันก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ที่จะว่าใหม่เป็นเทรนด์ปัจจุบันที่จะมีการพัฒนาเชิงมากยิ่งขึ้นเพราะว่าเทคโนโลยีของกรมปศุสัตว์เองตอนนี้เราได้ส่งผู้ที่จะที่จะเข้าไปดำเนินการจัดทำแล้วก็เตรียมโรงงานผู้เกิดความพร้อมเนี่ยในระดับนี้นะครับถามว่าจะใช้ในในปัจที่ไหนได้บ้างไม่ว่าจะเป็นไก่ไข่ก็สามารถจะดำเนินการใช้ได้นะครับหรือแม้กระทั่งในสุกรนะครับก็ก็จะมีการพัฒนามากยิ่งขึ้นนะครับนอกจากนี้แล้วนะครับ จากทางท่านอธิบดีกรมปศุสัตว์ท่านนายแพทย์สมชวน เราจะมาคลากมาท่านได้ให้แนวนโยบายมา ในปีหกเจ็ดเนี่ย แค่หก หกแปด หกเจ็ดเนี่ยเราส่งคนไปดูงานในต่างประเทศแล้วก็ดูวิธีการจัดการเสร็จมาหกแปดเนี่ยท่านเพิ่งประชุม คณะกรรมการ ของกองทุน ของการผลิตวัคซีน เพื่อที่จะเตรียมจัดทำคำขอ ไปเพราะว่ากองทุนเนี่ยต้องมีการของบประมาณต่างๆเพื่อจะใช้ในการพัฒนา ไม่ว่าจะเป็นห้องปฏิบัติการหรือตัวของเครื่องมือต่างๆเพื่อจะใช้พัฒนาวัคซีนต่อไป แต่ท่านก็ยังไม่ได้ให้แนวนโยบายหมายความว่าจะผลิตสำหรับสัตว์ชนิดใดได้บ้างนะครับตรงนี้แต่เรา ขอให้ความมั่นใจว่าเรา มีเทคโนโลยีมีผู้เชี่ยวชาญที่สามารถจะมีการทำได้ ในต่างประเทศเขาใช้อะไรเราก็สามารถผลิตได้ครับ เอ่อเมื่อกี้ที่ผมได้ได้ได้นำเรียนแล้วว่าในเรื่องของ การเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม มันจะมีทั้งในเรื่องของการนำเอา waste product เช่น เรื่องของ ของเสียต่างๆจากฟาร์มนะครับเอามาเพื่อผลิตเป็นแก๊สโดยการใช้หมักนะครับเราจะแก๊สตรงนั้นไปเป็นการผลิตพลังงาน ครับสองก็คือ อาจจะเรื่องของการใช้ วิชาความรู้ที่เรามีการวิจัย เช่นจะให้อาหารอะไรผลิตหญ้าแบบไหนเพื่อจะเป็นลดเรื่องของการหมักในกระเพาะที่ลดมีเทน ซึ่งตัวมีเทนจะไปทำให้เกิดภาวะของโลกร้อนนะครับ แล้วก็ ตรงนี้เราก็จะไปให้ในการส่งเสริมให้เกษตรกรได้ปลูกหญ้าหรือหรือผลิตอาหารที่เหมาะสม อีกเทก็คือเรื่องของการใช้ พลังงานสะอาดเช่นในเรื่องของ การใช้ โซลาร์เซลล์ในการผลิต นะครับในการไม่ว่าจะเป็นการดึงเอาน้ำขึ้นมาลด ตัวหญ้าหรือ เป็นการอื่นๆอันนี้เป็นสิ่งที่เราจะ ใช้ เทคโนโลยีต่างๆไปช่วยเกษตรกร ปัจจุบันเนี่ยก็จะมีความรู้ต่างๆไม่ว่าจะในเรื่องของโซเชียลต่างๆเกษตรกรอาจจะหาเพิ่มเติมแล้วก็ เมื่อเขาสนใจก็จะมาสามารถปรึกษากับเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ในพื้นที่ที่ท่านอยู่หรือโทรเข้ามาที่กรมปศุสัตว์นะครับซึ่งปัจจุบันเรามี ดี แอล ดี สี่จุดศูนย์ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถใช้ได้ทั้ง Android ได้ทั้ง iOS นะครับในการที่จะ ขอความรู้หรือขอความช่วยเหลือต่างๆได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเราจะมีหน่วย เจ้าหน้าที่ในการมอนิเตอร์ตัวความต้องการกันนะครับคือนั้นท่านสามารถจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ดี แอล ดี สี่จุดศูนย์ นะครับได้ตลอด โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย หรือกรณีที่ท่านมีปัญหาเรื่องโรคระบาดต่างๆท่านก็สามารถจะ รายงานเข้ามานะครับว่ามันมีเรื่องของ การเกิดโรคในในพื้นที่ตรงใดนะครับเราจะส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจจับ ถือว่าท่านเป็นเครือข่าย ในการรายงานโรคอีกท่าน เอ่อของเรานะครับจริงๆแล้วเนี่ย เราจะมี list ของของของโรคต่างๆที่ เราจะป้องกัน จากต่างประเทศนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีของจะมีการเอาสัตว์จากต่างประเทศเข้ามาเนี่ย เราจะมีการตรวจโดยเฉพาะการเฝ้าระวังโรคสำคัญสำคัญเช่นโรคปากเท้าเปื่อยนะครับ เอ่อในโคกระบือเนี่ยโรคปากเท้าเปื่อยของประเทศไทยมีอยู่สามไทป์ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมาจากพื้นที่ที่มีความเสี่ยง เราก็ต้องมีการตรวจเข้มต่างๆเพื่อเป็นการป้องกันอยู่แล้วนะครับ นอกจากนั้นแล้วภายในพื้นที่เองเราก็จะมีการ สร้างอาสาเครือข่าย ในการที่จะคอยรายงานโรค แล้วก็เป็นกำลังสำคัญในการทำวัคซีนนะครับอันนี้ก็จะเป็น เป็นตัวที่จะช่วยให้ เสริมสร้างภูมิคุ้มกันภายในพื้นที่แล้วก็จะมีหน่วยงานวิจัย นำการวิจัยวัคซีนต่างๆที่จะลงไป support ภายในพื้นที่ รวมถึงอย่างที่ผมนำเรียนคือเรื่องของวัตถุกินวัคซีนก็จะมีการเก็บเข้ามาศึกษาเชื้อภายในพื้นที่นะครับก็จะทำให้เชื้อนั้นตรงกับโรคที่จะเกิดนะครับ เอ่อนอกจากนี้แล้วเนี่ยเราก็จะมีในเรื่องของ เครือข่ายห้องปฏิบัติการ ที่ทั้งภาคเอกชน หรือมหาวิทยาลัยนะครับที่เขาจะมาเป็นเครือข่ายของเรา ในการเอ่อที่เกษตรกรอาจบางครั้งอาจจะอยู่ไกลจากหน่วยงานราชการก็ส่งแล้วก็เขาก็จะเป็นผู้ที่จะรายงานสภาวะโรคให้เราได้ได้รับทราบตรงนั้นนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราป้องกันปัจจุบันแล้ว เอ่อกรมปศุสัตว์เองผลิตวัคซีนนะครับทั้งในตัวของโคกระบือเช่นปากเท้าเปื่อยโรคคอบวมมี hemorrhagic septicemia แล้วก็เอ่อ lumpy skin แล้วก็มีการผลิต แต่เดิมเราผลิตเป็นเชื้อตายนะครับ แล้วก็ปัจจุบันจะมีการพัฒนาต่อยอดใน การผลิตเชื้อเป็นมากขึ้น เพราะเชื้อตายเนี่ยจะฉีดทีละสองครั้ง มันจะสร้างภาระยุ่งยากค่าใช้จ่ายแต่ถ้าเกิดเป็นเชื้อเป็นเนี่ย เอ่อหนึ่งลดการนำเข้าจากต่างประเทศสอง เอ่อลดต้นทุนการใช้งบประมาณต่างและก็สร้างภูมิคุ้มกันได้ ยาวนานมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของสุกรเราก็จะผลิตทั้งวัคซีน อหิวาต์สุกรนะครับ เอ่อวัคซีน ปากเท้าเปื่อยหรือสุกร นะครับ เอ่อแล้วก็ในส่วนของสัตว์ปีกเราก็จะมีโรควัคซีนป้องกันโรคนิวคาสเซิลอหิวาต์เป็ดไก่ เอ่อโรคเอ่อ ไอ บี อาร์ ต่างๆซึ่งซึ่งตรงนี้ก็จะช่วยในเรื่องของอุตสาหกรรมการเลี้ยงตั้งแต่ระดับรากหญ้าจนถึงฟาร์มใหญ่ที่จะมาซื้อพวกเราก็จะในการจัดการโรค คือของเราเนี่ยในการพัฒนาเราต้องการจะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์ตรงนั้นนะครับ เพราะว่าบางทีเรามีการส่งเสริมการเลี้ยงแล้ว แต่วิธีการที่ส่งถ้าเราส่งไปเป็น เนื้อสัตว์ส่งไปเป็นสัตว์เป็นตัวบางทีคุณภาพ ของเราดีจริงแต่ ปริมาณของราคาตลาดไม่ถูก ถ้าเราสร้างเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อการบริโภคที่มันมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นและส่งผลให้ไม่ว่าจะเป็นการส่งออกในท้องตลาดหรือการจำหน่ายภายในประเทศภายในประเทศเนี่ย ก็จะส่งผลให้ทางผู้ประกอบการรายย่อยกับ เอส เอ็ม อี ต่างๆเนี่ย มีการผลิตที่ได้รับผลประโยชน์ตอบแทนมากยิ่งขึ้นสร้างความยั่งยืน อันนี้ปัจจุบันของกรมปศุสัตว์เองเนี่ยเราจะมี กองที่ในการไปส่งเสริมให้ มีการ เกษตรกรที่ผลิตแล้วอาจจะการรวมกลุ่ม และใช้ตัวเนื้อสัตว์หรือซากสัตว์ที่ตัวเองผลิตขึ้นมาเนี่ยแปรรูปไปเป็นผลิตภัณฑ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแหนมเป็น สินค้าชิ้นอื่นเราจะมีการอบรม ทุกปีปีนึงเป็นสิบ เอ่อเขาเรียกอะไรสิบ เอ่อรายวิชาในการในการ นะครับเพราะฉะนั้น เอ่อในส่วนของนี้นอกจากเราจะสร้างเป็นสินค้าที่ เอ่อเพิ่มมูลค่าแล้วเนี่ยเรากำลังจะสร้างเป็นสินค้าอัตลักษณ์พื้นถิ่น นะครับโดยขั้นแรกเนี่ยเราจะทำเป็นลักษณะของโอท็อปก่อน ในแต่ละพื้นที่เนี่ยมีสินค้าอะไรที่เป็นสินค้าโอท็อป แล้วเราก็จะเอาทำการยื่นคำขอเพื่อสร้างเป็น อัตลักษณ์พื้นถิ่น ที่จะทำให้การสร้างมูลค่าเพิ่มเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นเช่นกรณีของนี้อาจจะเป็นไก่ย่างที่มีไม้ เอ่อเขาเรียกไม้ ผมจำชื่อไม่ได้ว่าเป็นไม้อะไรมันจะมีความ แล้วก็มีความอร่อยกว่าไก่ย่างที่ทั่วไปซึ่งจะทำให้เกษตรกรผู้ผลิตเนี่ย มันมีการผลิตเฉพาะบางพื้นที่ เนื่องจากไอ้ตัวต้นไม้เนี่ยที่จะใช้ในการทำเป็นไม้ย่างมันมีเฉพาะในพื้นที่นั้นนะครับก็จะทำให้ผลิตภัณฑ์ตรงนั้นเนี่ยสูงกว่าปกติเกษตรกรก็ได้รับประโยชน์มากยิ่งขึ้น เอ่อในบางครั้งเช่นหมูดำของของที่เชียงราย นะครับตรงนั้นน่ะถ้ามาทำในเรื่องของ เอ่อสเต็กต่างๆหรือแม้กระทั่งในเรื่องของส้มจิ้มต่างๆที่เป็นลักษณะของพื้นฐาน ทาง ทางพื้นถิ่นที่เขาทำมันมีความอร่อยมีความรสชาติแต่ทาง กองที่มันมีการพัฒนาก็ไปปรับปรุงสูตร เพื่อให้มัน เหมาะสมกับรสชาติทั่วๆไปมากยิ่งขึ้นแต่เนื่องจากมันมีความเป็นพื้นถิ่น มันก็จะทำให้สินค้าตรงนี้ ราคาสูงกว่าในในการจำหน่ายปกติแต่ มันมีความอร่อยตรงนั้นเฉพาะพื้นที่ เอออย่างอย่างเราจริงๆเนี่ยตัวของ เอ ไอ นะครับที่ใช้ในการ ประมวลเนี่ย เอ่อยกตัวอย่างเช่นเรื่อง การที่จะ ตรวจจับเรื่องของการ คำนวณต้นทุนการผลิตนะครับว่าตั้งแต่ที่เขา เริ่ม ผลิตตัดมาต้นทุนอาหารต้นทุนของเทคโนโลยีต่างๆที่จะเข้าไป support เนี่ย มันมีต้นทุนเท่าไหร่ แล้วชี้ให้เกษตรกรเห็นว่า สิ่งที่เขาผลิตมาเนี่ยมันมี จุดอ่อนจุดด้อยตรงไหนบ้างยกตัวอย่างเรื่องการผลิตน้ำนม นะครับผลิตน้ำนมดิบเนี่ย เราจะมีเทคโนโลยีเรื่องของการเก็บข้อมูล สหกรณ์นั้นว่าปัจจุบันสหกรณ์มีเกษตรกรเท่าไหร่นะครับ มีกำลังการผลิตของของแต่ละรายที่เป็น สมาชิกเท่าไหร่ มี ค่าของเฉลี่ย ปริมาณน้ำนมที่ผลิตได้แต่ละตัวเท่าไหร่ รวมถึงการใช้ เรื่องของการผสมเทียมเข้าไปดูว่า ระยะ คลอดเนี่ยตั้งแต่คลอดลูกตัวที่แล้วมาถึงคลอดลูกตรงนี้ระยะมันห่างเท่าไหร่และไปคำนวณต้นทุนการผลิตให้เขาเห็นว่า ทำอย่างไรคุณจะไปลดต้นทุนตรงนั้น เพราะไม่งั้นเกษตรกรจะไม่สามารถที่จะ บริหารจัดการด้วยตัวเองได้นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่พยายามจะผลักดัน ให้ทุกสหกรณ์ได้ได้ทำ รับรู้ข้อมูลตรงนี้ ลองคิดยกตัวอย่างนะครับสมมติว่า ผมเคยไปอยู่ที่ไปอบรมอยู่ที่ญี่ปุ่นเรื่องของฟาร์มโคนม ผมก็เห็น แม่โคนมผลิตนมวันละแปดสิบโล แล้วฟาร์มในหมายตัวฟาร์มเอง คนที่เลี้ยงอยู่สองคน คนที่เป็นผู้สูงอายุเลี้ยงสองคนตอนนี้เอ่อเนื่องจากยีนต่างๆของโคมันดีผลิตแปดสิบโลหลายๆตัว โดยเฉลี่ยทั้งฟาร์มอยู่ที่สิบโล ในขณะที่บ้านเราปัจจุบันเนี่ยเราตั้งเป้าไว้ที่ประมาณสิบสองกิโลต่อตัวต่อวัน นะครับและต้องตั้งเป้าต่อไปว่าจะให้ถึงสิบห้า แต่เมื่อเราเข้าไปดูในสหกรณ์แล้วเราคำนวณให้เกษตรกรถือว่า ปัจจุบันของท่านอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ ต่ำกว่าเกณฑ์ที่เรากำหนดหรือไม่ นะครับ แล้วมันไปอยู่ตรงไหน ต้นทุนมันไปอยู่ที่ค่าอาหารต้นทุนไปอยู่ที่การจัดการหรือต้นทุนไปอยู่ที่ปริมาณที่เลี้ยงมันไม่ถึงถูก เพราะฉะนั้นเกษตรกรจะเข้าใจในตัวของการจัดการฟาร์มมากยิ่งขึ้น คือคือต้องต้องเรียนเองว่าปัจจุบัน โรคซบบ้านนี่เป็นโรคที่อยู่ในคณะกรรมการของ ของเบื้องบนนะครับที่ท่านสั่งการมาและท่านกรุณาที่จะ เอ่อเสียสละลงมาเป็นองค์ประธานนะครับพระองค์ ท่านเนี่ยสั่งการไว้ว่าเราจะต้องมีการบริการให้กับทางประชาชนให้ ได้รับวัคซีนอย่างเต็มที่ครับ กรมปศุสัตว์เองเนี่ยถึงแม้เราจะเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรง แต่เรื่องงบประมาณต่างๆจะตกไปอยู่ที่ทางท้องถิ่นส่วนใหญ่นะครับในเรื่องของ การจัดซื้อวัคซีนต่างๆเนี่ยท้องถิ่นจะเป็นผู้ที่ได้รับงบประมาณตรงนั้น แต่เราก็มีหน้าที่ก็คือหน้าที่เข้าไป ให้ความรู้และสนับสนุน ให้กับให้ทางท้องถิ่นดำเนินการจัดการสำรวจสัตว์ ให้เป็นปัจจุบันให้เป็นอย่าง ครบถ้วนนะครับ หลังจากนั้นแล้วเราก็จะมีหน้าที่ประสานกับทางออ ยอทางผู้ประกอบการในการนำเข้าเนี่ยเพื่อที่จะให้ มีการนำวัคซีนเข้ามาให้เพียงพอกับปริมาณสัตว์ที่อยู่ในประเทศนะครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเมื่อทั้งสองอย่างมาจบกันเนี่ย ทางกรมปศุสัตว์ได้มอบอำนาจให้กับทางผู้ว่าราชการจังหวัดในการประกาศระยะเวลาในการฉีดวัคซีน นะครับเพื่อให้สะดวกกับการบริหารจัดการในแต่ละจังหวัด ท่านผู้ว่าเองเนี่ยโดยปกติแล้ว เราก็ฉีดวัคซีนอยู่ช่วงประมาณมีนาคมนะครับ แต่คราวนี้เนี่ย การจัดซื้อวัคซีนเนี่ยก็อาจจะเป็นการที่ เมื่อสำรวจเสร็จในช่วงประมาณมกราคมกุมภา ตั้งเบิกต่างๆก็น่าจะสามารถจัดซื้อได้แล้วเสร็จภายในมีนาเมษา แต่ถ้ามันล่าสุดเนี่ยหมายถึงว่าถ้ามันไม่พอดีกัน ฉีดไป อาจจะสั่งมาร้อยตัวแต่ว่ามีสัตว์เกิดมาก็ไม่ ผู้ว่าท่านก็สามารถที่จะประกาศให้มีการรณรงค์ฉีดใน ระยะเวลาต่อ ครับ ปัญหาของของเราที่ที่ที่ประสบก็คือว่าการที่ ส่งท้องถิ่นเองอาจจะ ขาดความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการเก็บรักษาการฉีดวัคซีน เราก็มีหน้าที่ที่จะไปให้ความรู้ไปอบรมให้กับอาสาสมัครในการเข้าใจเรื่องการเก็บรักษาการฉีดวัคซีนที่ถูกต้องนะครับแล้วก็การลดประชากรสัตว์เนี่ย เราก็พยายามที่จะเข้าไปส่งเสริมโดยการขอการสนับสนุนงบประมาณจากท้องถิ่น ในการสนับสนุนพวกเวชภัณฑ์พวกอุปกรณ์ต่างๆแล้วเราก็จัดคนเข้าไปช่วยบริการเพื่อลดปริมาณของสัตว์ในพื้นที่ให้ได้ครับ ตรงนี้ก็เป็นเป็นหน้าที่ของเราที่ดำเนินการ อีกเรื่องของการให้ความรู้นะครับเราพยายามจะผลักดันให้ ทางสื่อมวลชน ต่างๆกระจายความรู้ด้านเรื่องของการป้องกันโรคการ ปฏิบัติตนภายหลังการฝึกกัดต่างๆนะครับเพื่อให้มันเข้าไปถึงตัวของเกษตรกรได้มากที่สุดให้ถึงประชาชนมากที่สุด รวมถึงบิวเอาทาง หน่วยการศึกษาไม่ว่าจะเป็นโรงเรียน ระดับมัธยมหรือในประถมต่างๆเนี่ย จัดให้ความรู้หรือจัดคอร์สอะไรให้กับเด็กเนี่ยได้รับการอบรมนะครับก็จะทำให้ ความรู้เนี่ยมันเริ่มปูพื้นฐานเมื่อประถมขึ้นไปนะครับก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ จะช่วยลดปัญหานะครับ แต่ ปัจจุบันเนี่ยเรามีการประกาศให้เป็นพื้นที่ปลอดโรคพิษสุนัขบ้า ในพื้นที่ของอำเภอของจังหวัดภูเก็ตนะครับ ซึ่งมีสภาพเป็นเกาะก็เป็นการนำร่องก่อน แล้วก็มีหลายจังหวัดที่ประสงค์ที่จะดำเนินการก็จะจัดทำ หลักเกณฑ์ต่างๆตามที่เรากำหนดเนี่ยเพื่อให้มีการประเมิน เช่นจังหวัดตราด ซึ่งมีการประเมินแล้ว ส่วนของจังหวัดขอนแก่นที่มีการยื่นการประเมินเนี่ยปัจจุบันอยู่ในเรื่องการทบทวน มาตรการต่างๆได้มีความ รัด รอบคอบแล้วก็รัดกุมมากยิ่งขึ้นรวมถึงมีระบบการ เฝ้าระวังที่ดีนะครับ อันนี้ต้องกราบเรียนนี้ว่า พื้นที่ของประเทศไทยมันไม่ใช่เป็นพื้นที่ที่ ไร้รอยต่อ มันจะมีของประเทศเพื่อนบ้านซึ่งอาจจะมี ความเสี่ยงของโรคที่จะทะลักเข้ามาโดยเฉพาะแถบชายแดน ครับเราก็จะมุ่งเน้นให้ อำเภอรอบ รอบบริเวณที่ที่อยู่นะต้องมีการฉีดวัคซีนและการเฝ้าระวังที่เข้มงวด ต้องการตัวเองครับว่ากรมปศุสัตว์เองเนี่ย เราได้รับนโยบายจากทางภาครัฐก็คือทางรัฐบาลรวมถึงกระทรวงที่สั่งการ ให้ดำเนินการ จัดทำ บริการ ให้กับพี่น้องเกษตรกรให้ได้รับความสะดวกสบาย ให้ได้รับออกสิ่งที่ดีมีประโยชน์แล้วก็ การจัดการต่างๆเนี่ย ทั้งประกอบการในเรื่องของการป้องกันโรค การส่งเสริมการเลี้ยง แล้วก็การ สนับสนุนด้าน ความรู้ต่างๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราพยายามทำเต็มที่แล้วก็พยายาม สร้าง บุคลากรที่มีความรู้ความสามารถเพื่อจะไปดำเนินการสนับสนุนการบริการต่างๆรวมถึงสร้างแอปพลิเคชันรวมถึงเทคโนโลยีต่างๆเพื่อให้ส่งไปถึงตัวมือของเกษตรกร แต่นะครับ การดำเนินการต่างๆเนี่ยจะขาดไม่ได้ซึ่งความร่วมมือเกษตรกร ทีนี้เกษตรกรเองที่จะเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่นะครับ อาจจะต้องใฝ่ความรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองร่วมด้วยกับเรานะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ มือถือเนี่ยทุกท่านทุกครอบครัวแทบจะแต่การจะใช้ประโยชน์โดยการอ่านจากความรู้ต่างๆก็เป็นสิ่งที่ท่านสามารถถึงพ้นได้รวมถึงเมื่อกี้ผมนำเรียนว่าแอปพลิเคชัน เอ บี ซี นะครับก็เป็นแอปพลิเคชันที่ ท่านจะ สามารถ ติดต่อ ให้ข้อมูลรวมถึงรับ บริการต่างๆได้ เอ่อตอนนี้ท่านอธิบดีเนี่ยกำลังทำเรื่องของ เขาเรียกว่าการรักษาทางไกลนะครับ ก็ อนาคตเนี่ย ความรู้ต่างๆจะไปถึงมือของเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์โดยผ่านตัวมือถือนี้ ก็แอปพลิเคชันอยู่ในช่วงระหว่าง การพัฒนานะครับ ก็ ขอให้ความมั่นใจกับเกษตรกรว่าเราจะไม่หยุดพัฒนา เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยมีการเลี้ยงสัตว์สร้างรายได้อย่างมั่นคงมั่นคงและยั่งยืนต่อไป